เชียร์ ฑิฆัมพร แสกหน้าเพื่อนหนุ่มกะลา ดอกนี้เหมือนโดนหมัดน็อกอีกรอบ แสกหน้า เชียร์ ฑิฆัมพร คอมเมนต์ต่อทันที หลังบุ๋มปนัดดาตอกเดือดเพื่อนหนุ่มกะลา ดอกนี้เหมือนโดนหมัดน็อกอีกรอบ เดือดไปทั่วทั้งวงการบันเทิงแล้วในตอนนี้สำหรับกรณีของหนุ่มกะลา นักร้องดังที่ถูกโยงเป็นคนในข่าวลือแรง มีเมียน้อย ก่อนเจ้าตัวจะออกมาขอโทษสังคมและภรรยา ซึ่งไม่นานมานี้ จูนเพ็ญชุลีภรรยาของหนุ่มกะลา ได้มาออกรายการโหนกระแส เพื่อเล่าเรื่องราวทั้งหมด อีกทั้งในช่วงตอนหนึ่ง หนุ่มกะลาก็ได้ยืนยันว่าจะเลิกกับมือที่3อีกด้วย แต่เรื่องราวดังกล่าวก็เริ่มลุกลามไปไกล เมื่อเพื่อนของหนุ่มกะลาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าว ด้วยการพาดพิงถึงจูนเพ็ญชุลีว่า ถ้าเกิดเมียให้อาหารกับผัวเต็มที่ ผัวคงไม่ออกไปกินอาหารนอกบ้าน ฝากไว้ให้คิด นอกจากนี้ก็มีเพื่อนอีกคนนึงได้โพสต์ว่า พอพี่หนุ่มเจ้าชู้ทำรับกันไม่ได้ คิดดีๆ ในชีวิตของคุณรวมถึงคุณด้วย มีใครบ้างที่นอกใจคนรัก แต่คุณยังรักและให้อภัยเสมอมา พี่หนุ่มก็มนุษย์ เราก็มนุษย์นี่ครับ ชีวิตใครชีวิตมัน ใจเขาใจเราครับ คุณคนดีทั้งหลาย ก็ทำให้สาวบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีทนไม่ไหว ขอออกมาเคลื่อนไหวฟาดเดือด โดยโพสต์ใน IG เป็นข้อความระอุ กินไม่อิ่มในบ้าน แล้วไปกินนอกบ้านคือไม่ผิด ซึ่งแม่บุ๋มฟาดแคปชั่นเดือดด้วยว่า สืบเนื่องจากข่าวนักร้องดัง แล้วเห็นคอมเมนต์ของเพื่อนพี่นักร้องเขา ตรรกะป่วยนะคะ นอกใจกันยังไงก็ผิด ถ้าไม่อิ่มก็ต้องคุยกันตรงๆว่าจะแก้ปัญหากันยังไง แต่ไม่ใช่ไปนอกใจแล้วให้คนอื่นมาเยาะเย้ยแบบนี้ คนที่คอมเมนต์เคยลองถามเมียที่บ้านไหมว่ามีความสุขหรือเปล่า ลูกภูมิใจไหมที่มีพ่อแม่แบบนี้ แฮชแท็กฝากไว้ให้คิด ขณะเดียวกันหลังจากที่บุ๋มปนัดดาโพสต์ลงข้อความนั้นได้ไม่นาน ก็มีเชียร์ ฑิฆัมพร นักแสดงสาวชื่อดัง ก็เข้ามาคอมเมนต์ทันที งานนี้เรียกได้ว่าเหมือนโดนหมัดฮุกอีกรอบ ซึ่งข้อความที่เชียร์ ฑิฆัมพรคอมเมนต์ใกล้โพสต์ของบุ๋มปนัดดานั้น เธอได้ระบุข้อความว่า ถ้ากินไม่อิ่ม มองเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่กว่าความรัก ความเป็นครอบครัว ไม่ต้องแต่งงานมีครอบครัวค่ะ ก็ทำเอาแฟนคลับต่างกดไลค์กันอย่างต่อเนื่อง